สำหรับในปี 2 ปีที่ผ่านมานี้นะครับหรือว่าจะเข้าสู่ปีหน้ากระช่างนะครับต้องบอกเลยว่า เรื่องโรคภัยก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวนะแต่ว่าที่สำคัญเลยเรื่องเงินทองปากท้องก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องของการเสริมดวงให้รุ่งชีวิตจะได้พุ่งและเงินไม่ขาดสายนะครับ ก็อย่างที่เปิดหัวข้อกันไปนะครับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องของการแบบเสริมดวงนะให้ชีวิตเนี่ยการเงินดีขึ้นการงานดีขึ้นหรือว่าการค้าขายดีขึ้นนะครับก็ต้องบอกเลยว่าในยุคสมัยนี้เนี่ยโอ้ยโรคภัยก็น่ากลัวแล้วเงินทองก็ยังมีความสำคัญนะครับก็ยังจะขาดไม่ได้นะเพราะว่าถ้าเราขาดแล้วเราจะกินอะไรล่ะ ในวันนี้เราก็จะมาเน้นเรื่องของความมงคลที่เสริมเรื่องของการเงินการงานเป็นหลักนะครับเงินทองนั้นนะโอเคครับเริ่มกันเลยนะครับ สิ่งแรกเลยถ้าเกิดอยากจะเสริมเรื่องเงินเงินทองนะก็คือการติดภาพที่เป็นมงคลไว้บนผนังครับ ซึ่งในการติดภาพมงคลไว้บนผนังเนี่ยก็จะมีเยอะมากมายนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ปลาที่เป็นสีทอง ภาพวาดม้าหรือจะเป็นม้าหลายๆตัวที่ คนฝรั่งเขาจะเรียกกันว่าคาวาลีนะครับหรือจะเป็นเรือสำเภาที่เป็นแบบเรือสำเภาจีนนะที่เขาว่ากันว่าในเรือสำเภาจีนเนี่ยเป็นตัวแทนของแบบการมาค้าขายขึ้นเพราะว่าเวลาประเทศจีนไปไหนเนี่ยก็จะไปค้าขายด้วยเรือสำเภานะโดยเฉพาะในสมัยก่อนนะครับ อ๋ออีกอย่างหนึ่งนะครับหรือจะเป็นภาพน้ำตกก็ได้นะครับเพราะเขาบอกว่าการที่พวกท่านเนี่ยถ้าเสริมภาพติดผนังที่เป็นมงคลในแต่ละอย่างเนี่ยจะเป็นการเรื่องของเพิ่มกระแสเงินทองเพิ่มลักษณะการเงินรับเงินเข้ามาให้เข้าบ้านไหลเข้าบ้านตลอดไปนะครับ2นะครับก็คือการทำบุญให้สัตว์จรจัดนะครับอย่างเช่นการให้อาหารครับเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณให้น้ำให้อาหารอาจจะแบบให้ที่อยู่อาศัยนิดๆหน่อยๆในแบบหลบฝนเฉยๆเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นเหมือนแบบเราเป็นการทำบุญยิ่งเราแผ่คนอื่นเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะได้รับสิ่งดีๆกลับมามากขึ้นเท่านั้นครับ ต่อมานะครับพอคุยเรื่องของภาพมงคลติดผนังแล้วแบ่งอาหารให้สัตว์จรจัดแล้วต่อมานะครับ การทำบุญลงศพครับ ซึ่งการทำบุญลงศพเนี่ยก็เป็นความเชื่อของคนไทยมีมาช้านานนะเพราะเขาบอกว่าการทำบุญลงศพหรือบริจาคลงศพเนี่ยนะครับผมเป็นความเชื่อที่ว่าได้อานิสงส์ที่แรงที่สุดช่วยเสริมดวงชะตาให้แข็งแกร่งเปรียบเสมือนการต่อชะตาช่วยผ่อนแบบเขาเรียกว่าบาปหนักหรือเคราะห์ร้ายจากหนักให้เป็นเบาแก่ปีชงในด้วยแล้วก็ยิ่งทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยแบบจะทำให้แบบชีวิตเนี่ยที่ประสบเคราะห์หนักเนี่ยเบาลงด้วย ต่อมานะครับพอเราพูดเรื่องของการทำบุญไปแล้วคราวนี้เราจะมาต่อเรื่องของสายมูบ้างซึ่งก็คือการพกคริสตัลเป็นของนำโชคนะครับเขาบอกว่าการที่คุณแบบพกสีหินสีนำโชคที่แบบถูกโฉลกกับคุณสีถูกโฉลกคุณนะแล้วก็เสริมเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ย ควรจะพกติดตัวไว้หรือวางใต้หมอนก็ได้ เพราะเขาบอกว่าจะช่วยดึงดูดโชคลาภเสริมดวงการเงิน และที่สำคัญนะ อย่าปล่อยหินคริสตัลร้าวเด็ดขาด เพราะเขาบอกว่าไม่งั้นเนี่ยพลังงานที่คุณมีอยู่เนี่ยจากบวกเนี่ยจะกลายเป็นลบได้ทันที ดังนั้นต้องระวังด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเรื่องของเคล็ดลับ การเหมือนแบบเสริมดวงให้รุ่ง แก้ปัญหาเรื่องการเงิน ให้ชีวิตได้แบบดีขึ้นปังมากขึ้นนะเพื่อว่าใครหลายท่านที่ในช่วงนี้ประสบปัญหาเรื่องการเงินการทองอยู่ ไม่รู้จะทำยังไง อาจจะใช้โหราศาสตร์เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งก็ได้นะครับผม ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ โอเคครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่ม See First ให้กับ HoraHoro โอมากับดวงด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ